ประเทศไทยเริ่มพัฒนารากฐานเศรษฐกิจให้เข้มแข็งขึ้นได้ จากการใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงทดแทนน้ำมันเตา และถ่านหินในภาคการผลิตกระแสไฟฟ้า และโรงงานอุตสาหกรรม ด้วยเป็นเชื้อเพลิงที่ต้นทุนถูกกว่า ลดการนำเข้า และลดการสร้างมลพิษ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และก๊าซธรรมชาติจากแหล่งในอ่าวไทย มีคุณสมบัติที่สร้างประโยชน์ได้มากกว่าการเป็นเชื้อเพลิงเพียงอย่างเดียว จึงควรนำไปแยกองค์ประกอบที่โรงแยกก๊าซธรรมชาติ อย่างเช่นก๊าซมีเทน เป็นเชื้อเพลิงสะอาดในการผลิตกระแสไฟฟ้า ก๊าซหุงต้มก็มีส่วนประกอบจากก๊าซโพรเพนและก๊าซบิวเทน ส่วนของใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ก็มีก๊าซเป็นวัตถุดิบตั้งต้นในการผลิตเม็ดพลาสติกและวัสดุสังเคราะห์ก่อนนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่ให้ประโยชน์ในทุกๆวันให้กับเรา ก๊าซธรรมชาติ สร้างธุรกิจ สร้างงาน สร้างรายได้จากการส่งออก ส่งเสริมเศรษฐกิจไทยแข็งแรง